สวัสดีทุกคนครับอยู่ป้าประนอมไร้นะครับวันนี้เป็นวันพุธที่ 19 มิถุนายน 2567 ตอนนี้เป็นเวลา 21:09 น.โดยประมาณนะครับตอนนี้ป้อมก็อยู่ที่เขตรับผิดชอบของบางยี่เรือนะครับจากท่าพระมุ่งหน้าไป สะพานพุทธหรือ วงเวียนใหญ่นะครับทุกคน ก็ มาชมนะครับ ชมด่านแล้วกัน หรือเป็นผู้สังเกตการนะครับการทำงานของเจ้าที่ตำรวจนะครับ ของสน.บางยี่เรือนะครับมีป้ายผู้ควบคุมด่านอยู่นะครับเมื่อกี้นี้เพิ่งเอามานะครับป้อมก็เพิ่งจะลงนะครับ เจ้าที่ตำรวจค่อนข้างที่จะพูดจาดีนะสน.บางยี่เรือนะครับผมเมื่อกี้นี้ ท่าน ก็ได้มาพูดคุยแล้วนะครับ พูดคุยกันนิดหนึ่งเราก็อยากจะมาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรสวมหมวกกันน็อกเมาไม่ขับนะครับเพราะว่าพี่ๆตำรวจเขาช่วงนี้หลายพื้นที่นะครับจะกวดขันวินัยจราจรแล้วก็ด่านกวดอาชญากรรมนะครับต่างๆกวดเด็กแว้นกันบ้างอะไรบ้างประมาณนี้นะครับนี่ครับด่านมันต้องอย่างนี้นะครับมันต้อง มีป้ายนะครับเนี่ยป้ายหยุดตรวจนะครับแล้วก็มี ชื่อนะครับของพันตำรวจโทสมศักดิ์ รัตโนดมนะครับเป็น ผู้ควบคุมด่านนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนู้นไม่มีก็โอเคนะครับพี่ตำรวจเขาก็ ช่วงนี้หลายพื้นที่นะครับทุกคน หลายพื้นที่มากที่ ตำรวจตั้งด่านนะครับด่านไม่ว่าอันนี้บริเวณตรงของบางยี่เรือเนี่ยเขา จะตั้งกลางวันไม่ได้เพราะว่า ค่อนข้างที่จะ การจราจรติดขัดนะครับอันนี้ผมบอกนะครับการจราจรติดขัดแต่ณตอนนี้นะครับไม่ติดขัดนะครับการจราจรก็ถือว่าใช้ได้นะครับนี่มีรถตาโล่นะครับที่เบี่ยงนะครับให้รถนะครับให้สัญญาณให้เห็นนะครับ รถไม่ติดนะครับก็ตั้งได้นะครับเป็นงานของตำรวจอยู่แล้วนะครับตำรวจเป็นหน้าที่ของ พี่ๆตำรวจเขาอยู่แล้วครับมาทำงานแบบนี้พอดีผมมาเติมแก๊สพอดีนะครับผมก็เลยขออนุญาตนะครับลงมา ชื่นชมนะครับชื่นชมด่านหน่อย มาสังเกตการนะครับ การทำงานของเจ้าที่ตำรวจมีป้ายนะครับมีป้ายแล้วเมื่อกี้นี้ยังไม่มีป้ายนะเดี๋ยวค่อยไปดูช่องทาง YouTube นะครับเดี๋ยวลงให้ดูนะครับทุกคนเนี่ยก็พี่เขาก็ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเห็นผมก็เดินเข้ามาจริงๆแล้วเมื่อกี้นี้เขาเข้ามาแล้วเดี๋ยวลงให้ดูนะครับเดี๋ยวลงให้ดูเพื่อประชาสัมพันธ์ช่วยกันนะครับพี่ๆตำรวจเขา มาประชาสัมพันธ์นะครับคนไม่สวมหมวกกันน็อก คือ ก่อนหน้านี้นะครับผมได้บันทึกภาพวิดีโอไว้แล้วนะ ก็เลยไม่เห็นนะครับจริงๆพี่ๆตำรวจเขาเดินมาหาผมแล้วนะครับผมก็ยืนอยู่ตรงนี้ <laughs> ยืนที่ปลอดภัยนะครับเราไม่ไป กีดขวางนะครับการทำงานของเจ้าที่ตำรวจเราก็สังเกตการไปเรื่อยๆเขาส่วนมากเขาจะ ตรวจนะครับรถที่ไม่สวมหมวกกันน็อก เป็นธรรมดาครับนะอันนี้ขอบอกนะครับหลายพื้นที่นะครับหลายพื้นที่มากสวัสดีครับพี่ปูเปี้ยวครับหลายพื้นที่มากนะครับ พี่ไก่ก็เคยลงนะครับ เคยพบปะนะครับกับเจ้าที่ตำรวจสน.บางยี่เรือ ตรงนี้ เจอกันครั้งหนึ่งแล้วนะครับเราก็อยากจะมานำเสนอนะครับให้คน ที่ไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ไม่ปฏิบัติตาม วินัยจราจรแล้วกันนะครับก็ดูเอาแล้วกันนะครับว่าตำรวจช่วงนี้ไม่ใช่แต่สน.นี้นะหลายๆสน.นะครับที่ตั้งด่านนะครับที่ตั้งด่านหลายสน.มากนะครับช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นด่านเมานะครับของบกจร.กลางวันนะครับเส้นบรมก็จะเป็นพวก มีกวดขันวินัยจราจรแล้วก็ด่านเมาแล้วก็ด่านควันดำนะครับข้างบนก็มีนะครับ ถือว่าเป็นเส้นทางที่ เศรษฐกิจที่ค่อนข้างที่จะดี <laughs> ส่วนมากคนไม่สวมหมวกเนาะค่อนข้างเยอะนะผมยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นเวลา10นาทีแล้วนะครับ10นาทีจะมี เจ้าหน้าที่นะครับที่ปรับอยู่ตรงเนี่ยเห็นไหมครับเขาปรับ100 เดียวนะ เห็นท่านว่าบอกว่าปรับ100 เดียวอันนี้เราก็ไม่ได้เข้าไปนะครับแต่ท่าน ได้เดินเข้ามาแล้วนะครับมีเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ปรับแพงนะ ก็สมควรนะครับ สมควรที่จะปรับน้อยปรับมากนะครับเจ้าหน้าที่จะใช้ดุลพินิจนะครับในการปรับ หรือว่ากล่าวนะครับเขาก็เน้นว่ากล่าวถ้าไหนที่ เยอะนะครับ ก็ลงโทษกันเป็นธรรมดาครับ นะ วันหน้าจะ <laughs> ได้สวมหมวกกันน็อกนะครับเป็นสิ่งที่ดีแล้วสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนเลยที่รับชมเนาะอันนี้เป็น ไม่ได้พาดหัวข้อไว้นะเป็นจุดตรวจนะครับจุดตรวจจุดกวดขันวินัยจราจรของสน.บางยี่เรือครับมี ชื่อควบคุมด่านนะครับอยู่ตรงนี้ เราก็สังเกตการนะครับเห็น เจ้าหน้าที่ก็มีคนที่เขาปฏิบัติหน้าที่นะครับก็มีกล้อง body camera นะครับที่ติดตามตัวนะครับเห็นไหมไฟแวบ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 อย่างนี้ครับ ช่วงนี้นะครับจะมีคำสั่งนะครับออกมาคำสั่งของ ทางนครบาลนะครับที่สะพัดนะครับเห็นหลายนะครับพื้นที่มาตั้งด่านนะครับด่านกวดขันวินัยจราจรด่าน ต่างๆนะครับเพราะว่า ผมขับบางทีขับรถกลางคืนนะครับไม่ได้ขับรถกลางวันก็ค่อนข้างที่จะเจอเยอะนะครับเจอเยอะมาก เจอเยอะ ธรรมดาครับเราก็ตรวจนะครับใครที่ไปสวมหมวกกันน็อกนะ บางทีเป็นชาวมุสลิมหรืออะไรก็ผมจริงๆก็อยาก หรืออิสลามนะครับ พี่ๆน้องๆก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่ากล่าวอะไรประมาณนี้นะครับบางที ชาวอิสลามเขาก็ไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับจะใช้ผ้าคลุมแบบนี้ถ้าว่ากล่าวได้ก็ฝากนะฝากตำรวจด้วยนะครับบางที ไอ้แบบนี้ก็ว่ากล่าวกันได้นะครับกฎหมายจราจร สามารถว่ากล่าวตักเตือนได้นะครับ แต่เขาบอกว่า ไม่เน้นนะไม่เน้น ก็ไม่ได้เน้นแบบ ที่จะนะครับ โอ้โห เขาเรียกว่าอะไรนะเอายอดใบสั่งแบบนี้พี่ตำรวจบอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ก็ กวดขันวินัยจราจรนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับของตำรวจอยู่แล้วเป็นหน้าที่นะครับเป็นหน้าที่ ทำไปครับนะทำถูกต้องก็ทำไปนะครับเราไม่เคยว่านะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเราสนับสนุนนะครับสำหรับตำรวจที่ดีๆนะครับ แต่สำหรับตำรวจที่ไม่ดีมันก็มีนะครับมีบ้างนะครับปะปนกันบ้างนะครับทุกองค์กรก็มีทั้งดีทั้งชั่วนะครับ แต่ที่นี่นะครับพูดจาดีนะครับพูดจาดีอยู่นะครับก็มาทักทายผมอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับช่องทาง YouTube ผมอัด เป็น คลิปวิดีโอไว้อยู่นะครับเดี๋ยว มีโอกาสนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูพร้อมๆกันนะครับอันนี้ก็ เปิดโอกาสให้ทางแฟนเพจนะครับป้อมประนอมทางฝั่ง Facebook นะครับ Facebook Live แล้วกันนะครับเดี๋ยว <laughs> รถก็นะครับ การตั้งด่านนี่แหละครับมันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับส่วนข้อเสียก็คือรถนะครับชะลอตัวเป็นธรรมดาครับรถก็เบี่ยงมา เห็นไหม เป็นธรรมดาครับ สวัสดีครับพี่โลมาครับสวัสดีทุกคนเลยเนาะ ขอบคุณที่รับชม ทุกท่านนะครับ นี่ครับบรรยากาศหน้า จุดตรวจจุดกวดขันวินัยจราจรนะครับบางทีพี่ๆตำรวจเขาบอกว่าจะมีวัยรุ่นนะครับค่อนข้างที่เยอะมาเที่ยว มาถ่ายรูปไปเที่ยวกันอยู่ที่ สะพานพุทธนะครับพวก เด็กๆนะครับ บางทีไม่สวมหมวกกันน็อกไปจอดรถอยู่บนสะพานเนี่ยผมเห็นค่อนข้างที่เยอะ บางทีพกอาวุธมาด้วยนะครับพกอาวุธปืนอาวุธมีดบางทียิงกันก็มีนะครับนี่พี่ๆตำรวจเขาก็ตรวจค้นนะครับไม่สวมแผ่นป้ายทะเบียนแบบนี้ เป็นหน้าที่เขาอยู่แล้วนะครับ หน้าที่ของพี่ๆตำรวจอยู่แล้ว เขาก็ออกใบสั่งถ้าผิดเขาก็ออกใบสั่งมา มีเปรียบเทียบ ก็คือปรับก็มีนะครับมีเจ้าหน้าที่นะครับ ปรับอยู่ตรงนู้น นะครับ ฝั่งธนครับฝั่งธนครับ เดี๋ยวบอกแล้วกันบางทีสมาชิกของ นักรบป่าเถื่อนแล้วก็แฟนเพจนะครับป้อมมานอมไม่รู้นะครับเนี่ย ทางนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ทุกคนรู้นะครับฝั่งด้านนี้จะไปเพชรเกษมนะครับ หรือบางแค นี่เป็นด้านขาเข้านะครับจากท่าพระมุ่งหน้ามาวงเวียนใหญ่หรือพระปกเกล้านะครับนี่คือด้านขาเข้าหรือตลาดภูครับเนี่ยสัญญาณไฟอยู่ตรงเนี้ยสามแยกนะครับตลาดภูเห็นไหมครับทุกคนเนี่ยเป็นสามแยกตลาดภูถ้าเลี้ยวซ้ายมาเจอเลยนะครับต้องสวมหมวกกันน็อกนะครับออกจากบ้านอันนี้ผมอยากเตือนนะครับพ่อแม่พี่น้องในย่านฝั่งธนแล้วกันนะครับย่าน ตลาดภูนะครับเนี่ย ก็สวมหมวกกันน็อกนะครับถ้าท่านสวมก็ไม่มีใครจับคุณได้นะครับ ใช่ครับอินทรพิทักษ์7ใช่เปล่าครับใช่ครับถนนตามที่พี่เสกสิทธิ์นะครับ พี่บอยขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่บอยนะครับพี่บอยปานภัทรนะครับ เรา มาชมนะครับมาสังเกตการณ์นะครับ เราเห็นแล้วแต่ก่อนมันแต่ก่อนไม่มีนะครับพอดีเห็นผมลงมา ไลฟ์เขาก็เลยมีนะครับมีมา ก็โอเคนะครับมันต้องติดนะครับนี่ติด ก่อนหน้านี้จะมีการปรับนะครับหลังจากที่ผมลงมาสักนิดหนึ่งนะครับพี่ๆตำรวจเขาก็ไม่รู้นะไม่เห็นแบบเข้าคิวต่อกันเลยเดี๋ยวตรงเนี้ย แต่ผมได้บันทึกภาพไว้อยู่นะครับบันทึกภาพไว้อยู่ก็ ด้วยความสุภาพกันทุกคนเนาะ ด้วยความสุภาพกัน เราไม่มีเจตนาที่จะมาด่าอะไรเจ้าที่เนาะบางทีบางคนเขาก็ไม่เข้าใจว่ามาป่วนด่านไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ไปป่วนด่านบางทีใช้คำพูดคำจาไม่ดีเขาก็ดำเนินคดีเราได้นะครับอย่าหาทำ อย่าหาทำแล้วกัน <laughs> ใครที่เข้ามาช้าก็ ขอบคุณมากๆครับถึงจะมาช้ามาเร็วนะครับขอบคุณมากที่รับชมเนาะ เอา มาเป็นเพื่อนกันนะครับยามดึกๆแบบนี้ ดึกไหมเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ 21:21 น.นะครับก็ ถ้าอยู่ใน กรุงเทพมหานครนะไม่ดึกนะเอาจริงๆถ้าอยู่ต่างจังหวัดนี่มืดตึ๊บเลยนะครับบอกเลยมืดตึ๊บเลย ไม่รอดแน่นอนนะครับไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับเห็นไหม คนไม่สวมหมวกกันน็อกนี่ค่อนข้างที่เยอะนะครับก็ต้องฝากนะครับเพราะเป็นพี่น้อง คนที่สัญจรไปมา ก่อนหน้านี้แบบ ปรับเยอะเลยนะครับ อันไหนที่ทำได้ก็ทำไปครับเราไม่ได้ว่ากันนะครับอำนาจหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจมีอยู่แล้วนะครับ ไม่มีตรวจฉี่นะครับตรงนี้จะเป็นด่านกวดขันวินัยจราจรแล้วก็ ป้องกันและปราบปรามแล้วกันป้องกันไปด้วยนะครับป้องกันรถที่ ผิดกฎหมาย พกพาอาวุธแบบนี้นะครับเขาก็ค้นนะครับเขาดูก็ต้องมีเหตุนะครับ เด็กวัยรุ่นไม่สวมแผ่นป้ายทะเบียนแบบนี้นะครับ ก็อย่าทำนะครับอย่าทำ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ต้องสวมนะครับหมวกกันน็อก ไม่สวมไม่ได้นะ ส่วนมาก ประชาชนไม่ค่อยสวมหมวกกันน็อกกันค่อนข้างที่เยอะนะครับหมวกกันน็อกก็ราคาก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับ หมวกละ300-400 500แบบประมาณนี้นะครับแต่มาเสียค่าปรับเนี่ยบางทีเป็น500นะ ถ้าเจอตำรวจดีๆเขาก็100อย่างนี้ปรับนะครับ ปรับ100นี่เห็นไหมผมก็ยืนอยู่ที่ ไม่ได้สถิตนะไม่ได้สถิตนะ <laughs> ไม่ได้สถิตนะยืนอยู่ตรงนี้นะครับยืนอยู่ตรงหน้าปั๊มนะครับเราไม่ ไปนะครับเข้าไปใกล้ๆเจ้าที่เขาทำงานหรอกเราก็สังเกตการอยู่ตรงนี้นะครับว่าเขาทำอะไรบ้างนะครับเราอยากจะได้รู้นะครับไปพร้อมๆกัน คนช่วงนี้ก็ นะออกไปสั่งเขาไม่ปรับก็เขียนออกไปสั่งว่ากล่าวบ้างนะครับไปแล้วเห็นไหมตอนที่ผมลงมานะครับเรายืนต่อคิวกันเสียตรงนี้แต่เขาบอกว่าปรับไม่แพงนะบอกว่าปรับ100นะครับเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะครับปรับ100เดียวเองนะครับเขาบอกว่าถ้าผิดหรือก็ว่ากล่าวนะครับ เนี่ยเข้ามาแบบนี้ก็เรียบร้อย <laughs> รับสภาพครับต้องรับสภาพนะ หลายพื้นที่ครับหลายพื้นที่ช่วงนี้จะมีด่านกวดขันวินัยจราจรไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนประชาชนต้องอยู่กันแบบนี้แหละครับนะอยู่กันแบบเนี้ย เราได้นายกรัฐมนตรีดีๆนะครับได้ผบ.ตร. ได้ข่าวว่ามีข่าวดีนะครับสำหรับ แวดวงศรีกากีนะครับเห็น บิ๊กต่อนะครับข่าวบิ๊กต่อนะครับ big surprise นะครับ อย่างนี้แหละครับเราอยู่กับรัฐบาลที่ดีๆก็ต้องเจอเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับด่านเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับเศรษฐกิจที่ โอ้ไม่อยากจะพูด <laughs> เฮ้ยมึงเข้าไปการเมืองอีกแล้วป้อมว่าไม่ใช่นะครับเราก็เห็นตามที่เราเห็นนะครับตามสถานการณ์ต่างๆเราก็อยากจะนำเสนอแต่ก็พูดมากไม่ได้นะครับ นำเสนอเยอะไม่ได้เพราะว่าหลายหลายฝ่ายนะครับก็ชอบพรรคนู้นพรรคนี้นะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับต่างคนต่างมีอิสรภาพในความคิดนะครับเลือกพรรคไหนก็ชอบพรรคนั้นก็เราไม่ว่ากันนะครับเราไม่อยากจะแต่กันอย่างน้อยๆก็ยังเป็นคนไทยด้วยกันนะครับ นี่แหละครับ เราเกิดรัฐบาลชุดนี้เราก็ต้องอยู่กันแบบนี้แหละครับ กลางวันก็จะมีด่านนะครับกลางคืนก็มีด่าน ยกเว้นบนท้องฟ้านะครับ ยกเว้นบนท้องฟ้าเขาตั้งไม่ได้นะครับแต่ถ้าเขาตั้งได้คงตั้งเนาะตำรวจ ท้องฟ้าไม่มีด่านนะยกเว้นท้องฟ้านะ แต่ลงมาตรงนี้มีนะครับ ว่ากันไปครับว่ากันไป สวมหมวกกันน็อกนะครับเรา อยากจะให้ทุกคนนะครับสวมหมวกกันน็อก ขับขี่อย่างปลอดภัยแล้วก็ต่อภาษีต่อทะเบียนนะครับการคือ มีท่านสสนะครับท่านกิติทัศน์แสงธนโยธินก็ฝากผมมาอยู่เรื่อยเลยว่าป้อมบอกประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องหน่อยนะครับเรื่องต่อภาษีแบบนี้นะครับท่านก็ฝากมาอยู่เรื่อยนะครับเวลาไลฟ์แบบนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับท่านสส วุฒินะครับบอกให้พี่น้องประชาชนนะครับ เรื่อง ต่อพรบแล้วกันนะครับเวลาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้มันจะได้แบบเยียวยานะครับไปชนคนอื่นเขาเสียชีวิตแบบนี้มันจะได้มีแบบเงินเยียวยาเขานะครับ แล้วก็ทั้งตัวเองด้วยครับไม่ใช่แต่แบบทั้งตัวเองนะคือคนรอบข้างเรานะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับ โอเคนะครับทุกคนนะครับเดี๋ยวมันยาวไปเนาะมันยาวไปเดี๋ยวคนรำคาญผม <laughs> เดี๋ยวเจอกันใน YouTube แล้วกันนะครับโอเคนะครับทุกคนนะครับผมป้อมประนอมก็ต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้ เมาไม่ขับนะครับสวัสดีครับ